Hello and welcome to our Daily Gospel Truth Bible Study.
สวัสดีนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่การศึกษาพระคัมภีร์ด้วยความจริงของข่าวประเสริฐนะครับ
Before we go to the Word of God,
แต่ก่อนที่เราจะอ่านในถ้อยคำของพระเจ้าด้วยกันในเช้านี้
I want to talk to you about my first mini book.
ผมอยากจะแบ่งปันกับคุณเกี่ยวกับหนังสือเล่มแรกของผมก่อนนะ ครับ
This book is called Divine Exchange.
หนังสือเล่มนี้ชื่อว่าการแลกเปลี่ยนของสวรรค์
And in this book, you will see an overview of what Christ has done for you at the cross.
ในหนังสือเล่มนี้นะครับคุณจะได้เห็นภาพโดยรวมเกี่ยวกับสิ่งที่พระเยซูคริสต์ได้ทำให้กับคุณบนกางเขนนั้น
It's a very small book. You can carry it everywhere you go.
เป็นหนังสือเล่มเล็กๆเองนะครับคุณสามารถที่จะพกติดตัวไปได้ทุกที่เลย
And as you read and meditate on these truths,
เมื่อคุณได้อ่านความจริงจากหนังสือเล่มนี้และใคร่ครวญตามความจริงนี้อยู่เสมอ
you will see the power and the beauty of redemption at the cross.
คุณจะได้เห็นพลังและความงดงามที่เกิดขึ้นจากการไถ่บนกางเขน นั้น
And so get it. I believe it'll build your faith.
ผมเชื่อนะครับว่าถ้าคุณเนี่ยมีติดตัวเอาไว้สำหรับอ่านหนังสือเล่มนี้เนี่ยจะเสริมสร้างความเชื่อของคุณอย่างแน่นอน
You can contact us, uh, uh, through all the contacts under the description.
คุณสามารถที่จะติดต่อสอบถามได้นะครับผ่านทางช่องทางต่างๆที่เราจะเขียนไว้ใต้วิดีโอนี้นะ ครับ
So get it for yourself, get it for your loved ones. It'll be a great blessing.
คุณสามารถที่จะมีไว้สำหรับอ่านด้วยตัวเองหรือว่าคุณอยากจะเป็นของขวัญไปแจกให้กับเพื่อนๆก็ได้นะครับรับรองว่าจะเป็นพระพรกับคุณ
So once, once again, Divine Exchange.
เป็นหนังสือชื่อว่าการแลกเปลี่ยนของสวรรค์นะครับ
All right, let's get into the Word of God.
ให้เรามาดูในถ้อยคำของพระเจ้าด้วยกันนะครับ
Today we'll look at Romans ten ten.
วันนี้เราจะมาดูในโรมนะครับบทที่สิบข้อสิบ
It says, For with the heart one believes unto righteousness, and with the mouth confession is made unto salvation.
ด้วยว่าความเชื่อด้วยใจก็นำไปสู่ความชอบธรรมและการยอมรับสัจจะของพระเจ้าด้วยปากก็นำไปสู่ความรอด
You know, there are many scriptures like this in the New Testament
ในพันธสัญญาใหม่นะครับก็จะมีข้อพระคัมภีร์ในลักษณะนี้เยอะหน่อย
that talks about believing with the heart.
ที่พูดถึงเรื่องการเชื่อด้วยใจของเรา
That faith happens in the heart.
ความเชื่อเองก็เกิดขึ้นในใจด้วยนะ ครับ
You know, I think it's a very, very powerful truth.
ผมเชื่อว่ามันเป็นความจริงที่มีพลังมากๆเลย
You know, faith, our Christian faith,
ความเชื่อหรือว่าความศรัทธาของ Christian นี้
is not just agreeing with the truth in our head.
ไม่ใช่การเห็นด้วยกับความจริงในความคิดของเราอย่างเดียว
It's much more deeper than that.
แต่มันมีความหมายที่ลึกซึ้งมากกว่านั้นอีก
True faith, true biblical faith,
ความเชื่อความศรัทธาที่แท้จริงตามแนวทางของพระคัมภีร์นั้น
is a transformation of the belief system in our heart.
คือการที่เราเนี่ยเปลี่ยนระบบความเชื่อใหม่จากในใจของเราเลย
You know, for example, in the book of Proverbs, it says,
ตัวอย่างนะครับในหนังสือสุภาษิตเองได้บอกว่า
above all else, guard your heart,
คือเหนือกว่าสิ่งอื่นใดทั้งหมดจงปกป้องใจตัวเองเอาไว้
for out of it springs the issues of life.
เพราะว่าชีวิตเริ่มต้นออกมาจากใจนะครับ
What is the scripture talking about?
แล้วตรงนี้เนี่ยข้อพระคัมภีร์หมายถึงอะไร
It is saying that the beliefs of our heart determines our
ค ในข้อนั้นกำลังบอกกับเราว่าความเชื่อในใจเรามันจะเป็นตัวกำหนดถึงสิ่งต่างๆที่จะเกิดขึ้นในชีวิตภายนอกของเรา ด้วย
You know, many times uh, in many people's lives,
หลายๆครั้งนะครับในชีวิตผู้คนจำนวนมากมาย
our beliefs are governed by lies.
ความเชื่อของเราเนี่ยก็มาจากความโกหกที่เรารับเข้ามา
Our, our beliefs are governed by human philosophy.
หรือว่าความเชื่อของเราก็ถูกปกครองไปด้วยหลักปรัชญาของมนุษย์ เอง
And our beliefs are governed by fear.
หรือว่าความเชื่อในใจของเราเนี่ยถูกปกครองไปด้วยความกลัว
And when these things govern our heart, there are negative fruits in our lives.
เมื่อสิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยมาปกครองอยู่เหนือจิตใจของเราผลที่เกิดขึ้นก็จะเป็นผลในทางที่ไม่ดีตามมา
So faith in the Word of God must govern our hearts.
ความเชื่อในถ้อยคำของพระเจ้าควรจะเป็นสิ่งที่เรายอมให้ปกครองอยู่เหนือจิตใจของ เรา
You know, I always tell people,
ผมก็มักจะบอกกับผู้คนอยู่เสมอนะครับ
you know, I always tell people like this, that the greatest thing is not what is happening against you.
ผมมักจะบอกกับผู้คนเสมอนะครับว่าสิ่งที่มันเนี่ยเกิดขึ้นกับคุณเนี่ยมันไม่ได้ว่าสำคัญที่สุดหรอก
The greatest and the most powerful thing is what is happening in your heart.
แต่สิ่งที่สำคัญและมีพลังที่สุดก็คือตอนนี้เนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นในจิตใจของคุณต่างหาก
Because what happens in your heart or is happening in your heart
เพราะว่าสิ่งที่เกิดขึ้นอยู่ในจิตใจของคุณนั้น
has the power to bear fruit in your life.
มันก็มีพลังที่จะส่งผลให้เกิดขึ้นภายนอกชีวิตคุณ ด้วย
You know, negative things may happen to you.
คุณรู้ไหมว่าสิ่งไม่ดีเนี่ยมันก็อาจจะเกิดขึ้นกับคุณ ได้
But if your heart is governed by faith,
แต่ถ้าจิตใจของคุณเนี่ยถูกปกครองไปด้วยความเชื่อ
you can overcome them.
คุณก็สามารถจะเอาชนะสิ่งไม่ดีที่อยู่ภายนอกได้
So the scripture here says, believe with the heart.
ดังนั้นในข้อพระคัมภีร์ตรงนี้บอกว่าให้เราเชื่อด้วยใจ
So as Christians,
ในฐานะที่เราเป็น Christian นะครับ
we should go beyond saying, okay, I agree with the Word of God.
เราควรที่จะดำเนินชีวิตเกินกว่าแค่พูดด้วยปากว่าอืมฉันก็เห็นด้วยกับถ้อยคำของพระเจ้านะ
But take time in the Word of God to the point that the beliefs of our heart is changed.
แต่เราต้องใช้เวลากับถ้อยคำหรือใส่ถ้อยคำเข้าไปให้มากพอจนกระทั่งความเชื่อในใจของเราเปลี่ยนไปตามถ้อยคำจริง
And when that happens, you will know it.
ๆแล้วคุณรู้ไหมครับว่าเมื่อสิ่งนี้มันเกิดขึ้นเนี่ยคุณจะรู้เลยล่ะว่ามันเปลี่ยนไปแล้วจริงๆ
One of the best things that can happen to us
สิ่งที่ดีที่สุดที่สามารถเกิดขึ้นกับเราได้
is when the beliefs of our heart lines up with the Word of God.
คือเมื่อระบบความเชื่อในใจของเราตรงกันกับถ้อยคำของพระเจ้า
I'm telling you, that is the most powerful thing you can experience.
ผมบอกคุณเลยนะคะว่านั่นมันเป็นสิ่งที่เรียกว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีที่สุดที่คุณจะได้รับ
Because the Bible, the Word of God, is not given to us just for information.
เพราะพระคัมภีร์ซึ่งเป็นถ้อยคำของพระเจ้าเนี่ยพระเจ้าไม่ได้ตั้งใจจะให้กับเราเพื่อจะเป็นแค่ข้อมูลหรือความรู้เท่านั้น
But for the transformation of our heart, the beliefs of our heart.
แต่เพื่อที่ถ้อยคำเหล่านี้จะสามารถเปลี่ยนแปลงความเชื่อที่อยู่ในจิตใจของเราได้ใหม่ เลย
You know, no matter what is coming against you,
ไม่ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณในช่วงเวลานี้ก็ตาม
if your heart is grounded in the belief in the Word of God,
ถ้าจิตใจของคุณเนี่ยปักหลักและเชื่อตามถ้อยคำของพระเจ้าอย่างแท้จริง
you can walk in victory and you can come out of any situation no matter what.
คือคุณสามารถที่จะมีชัยชนะได้แล้วคุณจะเห็นว่าตัวเองก้าวข้ามผ่านทุกอุปสรรคได้ไม่ว่าสิ่งนั้นมันจะดูยิ่งใหญ่แค่ไหนก็ตาม
And so I want to challenge you today.
วันนี้ผมเองอยากจะท้าทาย คุณ
Uh, make sure, take time so that your heart is governed by faith and not fear.
คุณต้องแน่ใจนะครับว่าคุณเนี่ยจะจัดเวลาให้กับถ้อยคำของพระเจ้าเพื่อจะทำให้จิตใจของคุณถูกปกครองไปด้วยความเชื่อไม่ใช่ความกลัว
And there's no other way.
ซึ่งมันไม่มีทางอื่นแล้วจริงๆนะครับ
It happens by continually feeding on the Word of God.
มันจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อคุณเองต้องกินหรือว่าใส่ถ้อยคำเข้าไปเนี่ยในจิตใจของคุณเป็นประจำสม่ำเสมอ
You know, another thing that happens when the when your heart belief changes
และอีกอย่างหนึ่งนะครับที่จะเกิดขึ้นเมื่อความเชื่อในใจของคุณได้เปลี่ยนไปจริงๆ
is you begin to see different things with your heart eyes.
คุณจะได้เริ่มมองเห็นสิ่งต่างๆที่มันแตกต่างไปจากเดิมด้วยตาที่อยู่ในใจของ คุณ
You know, whether you realize it or not,
ไม่ว่าคุณจะรู้หรือไม่ก็ตามนะครับ
you are always seeing things with your heart.
คุณมักจะมองเห็นอะไรจากตาที่อยู่ในใจคุณเสมอ
Most of the time,
คือโดยส่วนมากแล้ว
we see negative things with our heart.
เรามักจะเห็นสิ่งที่ไม่ดีด้วยใจของเรา
Inside of our heart, we see ourselves sick.
ภายในใจของเราบางทีเราก็จินตนาการภาพเห็นว่าตัวเองเจ็บป่วย บ้าง
We see ourselves poor.
เห็นตัวเองยากจน บ้าง
Uh, we see ourselves not being able to come out of debt.
เราเห็นตัวเองว่าเราไม่มีวันที่จะหมดหนี้สินตรงนี้ลงไปได้
We see ourselves weak.
เราเห็นตัวเองอ่อนแอ
You know, we see negative pictures in our heart.
เราก็มักจะเห็นภาพที่ไม่ดีในใจของเราอยู่เสมอ
And those negative pictures become chains in our life that bind us.
แล้วภาพที่ไม่ดีเหล่านั้นมันก็กลายมาเป็นเหมือนโซ่ที่คอยผูกมัดจิตใจของเราเอา ไว้
You know, the pictures you see in your heart is very important.
คุณรู้ไหมคะว่าภาพที่คุณเห็นจากใจของคุณมันเป็นเรื่องที่สำคัญมากเลยนะ
In fact, that's how you function in life.
เพราะนั่นมันก็คือวิธีการที่คุณจะดำเนินชีวิตออกมาไง
And many times,
หลายๆครั้งนะครับ
the devil puts wrong beliefs in your heart and causes wrong imaginations in your heart.
มารมันก็ใส่ความเชื่อที่ผิดเข้ามาในใจของคุณเพื่อจะทำให้เกิดภาพที่ผิดขึ้นในใจของคุณด้วย
Because the pictures you see in your heart
เพราะภาพที่คุณเห็นในใจอยู่เสมอ
determines the way you live your life.
มันก็จะเป็นตัวกำหนดการใช้ชีวิตของคุณด้วยเหมือน กัน
You know, it's important
มันเป็นเรื่องสำคัญนะครับ
that as you allow the Word of God to come into your heart,
ว่าเมื่อคุณยอมให้ถ้อยคำของพระเจ้าเนี่ยเข้ามาอยู่ในใจของคุณ
and as your belief changes,
และเมื่อระบบความเชื่อในใจของคุณเนี่ยเปลี่ยนไป
you'll notice that the pictures on the inside of you also change.
คุณก็จะสังเกตดูเลยนะครับว่าภาพที่อยู่ในใจของคุณเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนตามไป ด้วย
You begin to see what the Word of God says.
คุณจะจะเริ่มเห็นตัวเองอย่างที่ถ้อยคำของพระเจ้าพูดเอาไว้
Now, outside circumstances may not change immediately.
คือถึงแม้ว่าสถานการณ์ภายนอกเนี่ยมันอาจจะยังไม่ได้รับการแก้ไขหรือว่าเปลี่ยนไปแบบ ทันที
When the belief change, or when the imagination change,
แต่เมื่อระบบความเชื่อในใจเปลี่ยนหรือภาพที่อยู่ในใจของคุณเปลี่ยน ไป
you will see that it begins to affect your outside as well.
คุณจะเริ่มเห็นว่าสิ่งที่อยู่ในใจของคุณมันส่งผลกระทบออกมาต่อสิ่งต่างๆภายนอก ด้วย
You know, you can come to a point
และคุณสามารถจะมาถึงจุดจุด หนึ่ง
where you see yourself healthy.
ที่คุณเห็นตัวเองมีสุขภาพแข็งแรงเสมอ
You see yourself successful.
คุณมองเห็นตัวเองประสบความสำเร็จ
You see yourself victorious.
คุณมองเห็นตัวเองเป็นผู้ชนะ
You see yourself joyful.
แล้วคุณมองเห็นตัวเองเป็นผู้ที่มีความชื่นชมยินดีอย่างเต็ม ล้น
See, that's the power of faith in your heart.
นั่นก็คือพลังของความเชื่อที่ทำงานอยู่ในจิตใจของ คุณ
You know, I used to wonder before,
เมื่อก่อนเนี่ยผมก็เคยสงสัยเหมือนกัน
what does it mean to believe with the heart?
ว่าหมายความว่าอย่างไงหรอ หรือมันการเชื่อด้วยใจเนี่ยมันเป็นยังไง
How do I believe with my heart?
แล้วผมจะเชื่อด้วยใจได้ยังไงอ่ะ
And, and that's when, you know, God gave me the answer through many teachers and through the Word of God.
นั่นก็คือช่วงเวลาที่พระเจ้าก็เริ่มที่จะให้คำตอบกับผมนะครับ โดยผ่านทางถ้อยคำของพระเจ้าหรือว่าผ่านทางครูที่สอนพระคัมภีร์
Faith in the heart means
ความเชื่อที่อยู่ในใจนั่นหมายถึง
that our belief system
ระบบความเชื่อของ เรา
is governed by the Word of God.
ถูกปกครองไปด้วยถ้อยคำของพระเจ้า
Faith in the heart means
ความเชื่อในใจนั้นหมาย ถึง
that we begin to see everything about our life on the inside of us based on what the Word of God says.
เราเริ่มที่จะเห็นทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตของเราจากภาพภายในใจเราเป็นไปตามที่ถ้อยคำของพระเจ้าได้พูดเอาไว้
I'm telling you, this is the most powerful thing.
ผมอยากจะบอกคุณนะครับว่าตรงนี้มันเป็นสิ่งที่มีพลังมากๆเลย
You know, no matter where you're at in life,
ไม่ว่าตอนนี้เนี่ยคุณจะอยู่ตรงจุดไหนของชีวิตก็ตาม
if you develop faith in the heart,
ถ้าคุณพัฒนาความเชื่อในใจของคุณเอา ไว้
the things that are happening in your heart will transform the things on the outside.
และสิ่งที่เกิดขึ้นภายในใจของคุณเนี่ยมันจะสามารถปกครองหรือว่าเอาชนะสิ่งต่างๆที่อยู่ภายนอก ได้
You know, I had to practice that.
ผมเองก็จำเป็นต้องฝึกทำแบบนี้ เหมือน กัน
You know, when God called me first
ตอนที่พระเจ้าได้เรียก ผม
uh, to preach the Word of God,
ให้ออกไปประกาศข่าวประเสริฐของพระองค์
I was shy. I didn't have confidence.
ผมเนี่ยเป็นคนที่ขี้อายอยู่แล้วและผมเองก็ไม่มีความมั่นใจ ด้วย
I could not imagine standing before people and speaking.
ผมนึกภาพไม่ออกเลยว่าตัวเองจะไปยืนต่อหน้าคนมากมายแล้วก็พูดถ้อยคำของ พระเจ้า
But as I pursued the Word of God,
แต่ในขณะที่ผมเองเนี่ยแสวงหาถ้อยคำของพระเจ้าอยู่ เสมอ
the Word of God began to change my heart, change the pictures in my heart.
ถ้อยคำของพระเจ้าก็เริ่มที่จะเปลี่ยนสิ่งที่อยู่ในใจของผมใหม่เปลี่ยนภาพที่เกิดขึ้นในใจใหม่ด้วย
And I began to see myself impacting many lives by preaching the Word of God.
และตอนนี้ผมก็เริ่มมองเห็นภาพตัวเองเนี่ยสร้างผลกระทบกับชีวิตผู้คนมากมายโดยการสอนถ้อยคำหรือประกาศถ้อยคำของพระเจ้า
And I'm not boasting, I'm using this as a testimony.
ผมไม่ได้กำลังมาอวดเรื่องตัวเองนะครับแต่ผมกำลังเล่าคำพยานชีวิตให้คุณ ฟัง
You know, today I speak to hundreds of people every week.
แล้วในทุกวันนี้เนี่ยผมมีโอกาสที่จะแบ่งปันถ้อยคำของพระเจ้ากับผู้คนหลายร้อย ทุกๆอาทิตย์เลย นะครับ
I could not have that confidence before.
ก่อนหน้านี้เนี่ยผมไม่เคยมีความมั่นใจว่าผมจะทำอะไรแบบ นี้ได้
But it's the Word of God that changed my heart belief.
แต่เป็นเพราะถ้อยคำของพระเจ้าที่เข้ามาเปลี่ยนความเชื่อในใจของผม ใหม่
So take time in the Word of God,
คุณต้องใช้เวลากับถ้อยคำนะ ครับ
and you will have heart faith.
แล้วคุณจะเห็นว่าคุณมีความเชื่อด้วยใจ
You'll see yourself healthy.
คุณจะเห็นตัวเองมีสุขภาพแข็ง แรง
You see yourself coming out of debt.
คุณจะเห็นว่าตัวเองเนี่ยหมดหนี้สินลง
You see yourself successful.
คุณจะเห็นตัวเองประสบความสำเร็จ
You see yourself joyful.
คุณจะเห็นตัวเองเต็มล้นไปด้วยความชื่นชมยินดี
You know, it's always the inside that transforms the outside.
คุณรู้ไหมคะว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือเรื่องต่างๆที่อยู่ในใจของเราเนี่ยมันจะสามารถเปลี่ยนแปลงสถานการณ์ภายนอกได้
You know, many people,
หลายๆคนนะ ครับ
they allow the outside to affect their inside.
เขายอมให้สถานการณ์ภายนอกเนี่ยเข้ามามีผลกระทบกับจิตใจภายในของเขา
But when you develop heart faith,
แต่ถ้าคุณพัฒนาความเชื่อในใจเอาไว้
your inside will affect the outside.
คุณรู้ไหมครับว่าสิ่งที่อยู่ในใจเนี่ยมันมีผลกระทบต่อสิ่งที่อยู่ ภายนอก
So heart faith,
ความเชื่อด้วยใจ
believing with the heart,
เชื่อด้วยสุดหัวใจของคุณ
will change your life.
มันจะสามารถเปลี่ยนชีวิตของคุณได้
Let's pray.
ให้เราอธิษฐานด้วยกันนะครับ
Father, I thank you for your word and for your Holy Spirit.
พระบิดาลูกขอบคุณพระองค์สำหรับถ้อยคำและพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระองค์
Thank you that you're transforming my heart
และขอบคุณที่พระองค์กำลังเปลี่ยนแปลงจิตใจของลูก
so that I can see myself the way you see me,
เพื่อที่ลูกจะได้เห็นตัวเองอย่างที่พระองค์เห็นลูก
so that I can see my life the way you see,
และเพื่อที่ลูกจะได้เห็นชีวิตตัวเองอย่างที่พระองค์มองเห็น
so that I can walk in all that you have prepared for me.
และลูกจะสามารถดำเนินชีวิตในสิ่งต่างๆที่พระองค์ได้ทรงจัดเตรียมไว้ให้กับลูก ได้
I give you praise
ลูกถวายคำสรรเสริญแด่พระองค์
that the power of what you're doing inside my heart
พลังที่พระองค์กำลังทำอยู่ภายในจิตใจของลูก
is affecting my outside.
กำลังส่งผลกระทบกับชีวิตภายนอกของ ลูกด้วย
And I give you all the glory
ลูกจึงถวายเกียรติทั้งสิ้นแด่พระองค์
in Jesus' name.
ในพระนามพระเยซู เอเมน
Amen. Well, we pray that you'll have a good day today.
เราขออธิษฐานว่าวันนี้เนี่ยจะเป็นวันที่ดีของคุณนะครับ
May God bless you.
ขอพระเจ้าอวยพรนะครับ
It is our passion to see you walk in victory.
เป็นความมุ่งมั่นและปรารถนาในใจของเราที่จะได้เห็นคุณดำเนินชีวิตอยู่ในชัยชนะนะ ครับ
The victory that Jesus has paid for you at the cross.
เป็นชัยชนะที่พระเยซูคริสต์ได้จ่ายชดใช้ให้กับคุณที่กางเขน
And to see you walk in the purpose that God has created you for.
แล้วการที่จะได้เห็นคุณดำเนินชีวิตตามจุดประสงค์ที่พระเจ้าสร้างคุณขึ้นมา
And you can do that through the revelation of the Word of God.
แล้วคุณเองสามารถจะทำได้โดยการเปิดเผยความจริงที่มาจากถ้อยคำของ พระเจ้า
And that's the reason we make our teachings available to you.
และนี่คือเหตุผลเองที่เราได้จัดเตรียมคำเทศนา ดีๆไว้ให้กับทุกๆคน
So please subscribe to our channel.
ก็อย่าลืมที่จะกด subscribe ในช่อง YouTube ของเรานะครับ
And don't forget to click the bell icon
และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะ ครับ
so that you can be notified when we have new sermons.
เพื่อคุณจะไม่พลาดคำเทศนาดีๆนะ ครับ
So take advantage of these teachings
ยังไงก็อยากจะให้เราได้ฉวยประโยชน์จากคำสอนเหล่านี้นะครับ
and experience all that God has for you.
เพื่อคุณเองจะได้รับประสบการณ์กับทุกอย่างที่พระเจ้าทรงจัดเตรียมไว้ให้
God bless you.
ขอพระเจ้าอวยพรนะครับ